สวัสดีครับ ผมหลังเกม channel นะครับ และสำหรับคลิปนี้ผมยินดีเสนอ อัปเดตข่าวฟุตบอลในพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ดถึงสองพันยี่สิบสอง เริ่มต้นที่ข่าวแรกนะครับ เป๊ป กวาร์ดิโอลา กุนซือแมนเชสเตอร์ซิตี้ยืนยันว่า รูเบน ดิอาสเจ็บกล้ามเนื้อขาด้านหลังจากเกมเอฟเอคัพนัดที่แมนซิตี้บุกชนะปีเตอร์โบโล สองต่อศูนย์ ต้องพักฟื้น สี่ถึงหก สัปดาห์ นั่นเท่ากับว่าปราการหลังชาวโปรตุเกสจะพลาดลงทำศึกแมนเชสเตอร์ดาร์บี้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในคืนวันอาทิตย์นี้แน่นอนแล้ว และเป็นไปได้ว่าอาจจะพลาดเกมกับลิเวอร์พูลในวันที่ สิบ เมษายนด้วยลิเวอร์พูลมีคิวเปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดในวันเสาร์นี้ โดยเจอเก้นคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลได้ยืนยันว่าโรเบโต ฟิมิโนที่มีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบยังไม่พร้อมลงเล่นในเกมนี้ ส่วนโจเอลมาติปไม่สบายทำให้อดดวลกับเวสต์แฮม เช่นเดียวกับเตียโกอาคันทาร่าที่ยังไม่หายจากอาการบาดเจ็บต้นขา ขณะที่นาบีเกอิต้ากับเคอร์ติสโจนก็ยังไม่แน่นอนว่าจะฟิตทันลงสนามในเกมนี้หรือไม่ เมสันกรีนวูดถูกจับกุมในข้อหาข่มขืนและทำร้ายร่างกาย ก่อนที่จะมีการเพิ่มข้อหาล่วงละเมิดทางเพศและขู่ฆ่า จากกรณีที่มีคลิปหลุดของแฟนสาวของเขาออกมาในโลกออนไลน์ ซึ่งเขาถูกคุมตัวไปสอบปากคำก่อนได้รับการประกันตัวออกมา และเข้ารับการสอบสวนจากตำรวจอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตาม เดอะมิเรอร์รายงานว่าระยะการประกันตัวของกรีนวูดจะหมดลงในวันที่ สามสิบ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง และนั่นอาจทำให้เขาต้องเข้าคุกเพื่อสู้คดี หรืออาจมีการยื่นเรื่องเพื่อขอยืดระยะเวลาการประกันตัวต่อไป เอ็นโกโรกองเต้ มิดฟิลด์ตัวเก่งของเชลซี ตอบคำถามที่มีคนสงสัยว่าเขาจะย้ายหนีหรือไม่ หลังเสี่ยหมีเจ้าของสโมสรประกาศขายทีม ซึ่งล่าสุดกองเต้เปิดเผยว่าพวกเราทุกคนต่างตกใจ เพราะทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมาก พวกเราไม่ได้คาดหวังให้มันจบลงแบบนี้ สิ่งเดียวที่เราทำได้คือโฟกัสไปที่ผลงานในสนาม แทนที่จะกังวลว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต เพราะมันเป็นสิ่งเดียวที่ผมและทีมสามารถควบคุมได้ในตอนนี้ เราต้องทำให้ดีที่สุด เหมือนที่เราเคยทำมาโดยตลอด ฝากถึงแฟนบอลที่กลัวว่าการประกาศขายสโมสรของอับบราโมวิชจะทำให้ทีมสูญเสียนักเตะเก่งๆไป ผมอยากบอกทุกคนว่าไม่ต้องเป็นห่วง เพราะผมจะอยู่ช่วยทีมและพาทีมคว้าแชมป์ต่อไปสาลิกาดงนิวคาสเซิลตกเป็นข่าวว่าเตรียมโละเจ็ดแข้งออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังเพิ่งคว้ามา ห้า นักเตะอย่าง คีแรนทิปเปียร์ บูโน่ กิมาเรส คริสวูด แมตต์ทาเกต และแดนเบิร์น มาร่วมทีมในช่วงเดือนมกราคมที่ผ่านมา ซึ่งล่าสุดเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่ของทีมจำเป็นที่จะต้องปล่อยนักเตะบางรายออกจากทีม โดยเจ็ดแข้งที่อาจถูกโละประกอบไปด้วย จามาลูอีส แมตต์ลิชชี่ เดไวท์เกล มิเกล อาเมรอน เฟเดริโก เฟร์นันเดส เอมิล คาร์ฟ และเคียแรน คาร์ก ซึ่งถ้าหากว่าปล่อยนักเตะออกไปได้หมด จะสามารถเพิ่มที่ว่างให้กับนักเตะใหม่ที่คาดว่าจะถูกดึงมาเสริมทัพหลายคนในช่วงซัมเมอร์นี้ อาดามา ตาโอเร่ ตัวรุกของบาร์เซโลนาทำผลงานได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งทำไปแล้ว สี่ แอสซิสต์จากการลงเล่น หก เกมในทุกรายการ โดยตาโอเร่เป็นนักเตะที่บาร์ซ่ายืมตัวมาจากวูฟแฮมตันพร้อมมีออปชั่นซื้อขาดที่ สามสิบ ล้านยูโร โดยล่าสุดมีข่าวลือออกมาว่าโจลาปอต้าพร้อมที่จะใช้ออปชั่นนี้โดยเร็วเพื่อคว้าตัวตาโอเร่มาร่วมทีมให้เรียบร้อย อย่างไรก็ตาม ทางสื่อแดนกระทิงดุรายงานว่าทางบาร์เซโลนาจะยังไม่ตัดสินใจอะไรในตอนนี้ โดยต้องการเวลาอีกเล็กน้อยเพื่อความแน่ใจก่อนทำการใช้ออปชั่นซื้อขาด ก่อนจากกันไปในคลิปนี้ ถ้าหากชอบ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ